มาแล้วค่ะ
อ้าว มาแล้วเหรอ เข้ามาสิ
ขออนุญาตนะคะ มีอะไรหรือเปล่าคะผอ
ผอเจอแล้วนะ สมุดที่เรากำลังตามหาอยู่น่ะ
งั้นเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะผอ
แล้วก็ผอได้อ่านข้างในแล้วนะ
แล้วผอจะทำไงต่อเหรอคะ จะโทรแจ้งตำรวจเหรอคะ งั้นหนูว่า หนูคงปล่อยผอไปไม่ได้แล้วค่ะ หนูคงต้อง กำจัดผอทิ้งแล้วล่ะค่ะ
ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ อย่าผลีผลามแบบนั้นสิ ถ้าอยากจะฆ่าฉันขนาดนั้น ก็ตามฉันมาสิ สู้ในนี้มันลำบากนะ
เจ็บ
อะไรกัน ได้แค่นี้เองเหรอ ไม่สนุกซะเลย รู้เลยไหม ว่าทำไมฉันถึงชอบใช้หน้าไม้น่ะ มันทำให้ฉันนึกถึงสมัยตอนฉันหนุ่มๆ ฉันชอบในการล่าสัตว์มาก และหน้าไม้ก็เป็นอาวุธที่ไว้ใช้ล่าสัตว์ การอบรมฝึกสอนพวกแก มันก็ไม่ต่างอะไรจากการเลี้ยงสัตว์เลย ใช่ รวมถึงการที่เอาหน้าไม้นี้ยิงใส่พวกแก ก็ไม่ต่างอะไรจากการล่าสัตว์ รู้สึกยังไงบ้างล่ะ ที่ถูกล่าน่ะ
แกนะแก
ไม่พูดอย่างนั้นสิ
แล้วแกจะทำไงต่ออะแกจะฆ่าฉันเหรอ
ทำไมฉันต้องฆ่าวัตถุดิบที่งดงามแบบเธอด้วยล่ะ มาทำงานกับฉันสิ แล้วจะได้รู้ว่าฉันเป็นใครมาจากไหน ตัวฉันในวัยเด็กก็ได้ตั้งคำถามคำถามหนึ่ง ทำไมสังคมถึงเป็นแบบนั้นได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นคำถามที่เล็กน้อย แต่ยิ่งเวลาผ่านไป ผมกลับกระหายในคำตอบนั้นมากขึ้น มากขึ้น และก็มากขึ้น ผมก็ได้คำตอบของคำถามนั้นมา ที่ FriendsCraft High School